สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
แต่ว่าใครอยู่ที่บ่ไปนำผู้นั้นผู้นี้
เออ
บ่ไปนำผู้นั้นผู้นี้ แม่นผู้อื่นเอิ้นไปก็บ่ไปนะ ก็ขนาดแม่นมมาอันเอิ้นไปก็บ่ไปเด้
เออ
เพราะถ้าพ่อบอกว่ามานอนข้างพี่หมวดพี่นิ่งครับ
เออ
ก็คือก็บ่ไปแหม ไอ้อาร์ตเอิ้นไปนอนพุ่นนะ เอิ้นไปนอนนำเต็นท์ไอ้อาร์ตนี่ก็บ่ไป นี่อาร์ตตาใช่ก็บ่ไป บอกไปนอนข้างหันข้างขาก็บ่ไป
หัวหน้าเพิ่นมาส่องเบิ่งลูกชายพี่น้อง สิปล่อยให้ผจญภัยก่อนบ่นะ
บอลก็บ่มี
บอลนั่งเอาอันนี้มา
เด็กสาดหาย สาดไปหายใส่กูเป็นหลงหม่องไว้ ก็มีผู้ใดเอาก็บ่จัก
มันหลงหม่องไว้ดอก สาด เด็กน้อยเขาเอาอะล่ะ เด็กน้อยเขาไปปลูก ตั้งเป็น
เออ นี่สาดมันซ้ำนี่ ไอ้ซื้อชุดรอมาให้สามชุด อยู่โลด
ชุดยัง
รองเท้าพร้อม ซื้อเสื้อผ้ามาให้
โอ้ ว่ามันสวยเลยร้องเพลง
มีแต่กางเกงกีฬากับเสื้อ
เออ
เสื้อดราก้อนบอลนั่นเลย
มันก็เด็กน้อยอยู่ มันเด็กน้อย มันบ่ทันรู้จักแต่งรู้จักหยัง เป็นเต้าหู้อยู่
ซื้อว่าโฟมล้างหน้ามาให้ตัวนี้
เออ
ช่วง 14 15 มันกำลังสิเริ่มแบบเป็นสิว ร้องได้แม่นบ่
แม่น
ไปนั่งถ่ากับไปกับแม่กับพ่อนี่
ไปกับแม่น่ะ
วันนี้มื้อนั้นไปอุดรผมเลยขึ้น คือดอกป้าดมาฮอดอุดรเนาะ อันสิบ่ให้ร้องกับบ่
เกษียณแอวแม่เด้เนาะ พาผมไปในแม่ พาผมไปในแม่ก็สบาย
คือเฮามองเห็น มองเห็นเฮาก็รู้สึกว่าธรรมดา บัดนี้นี่ มันให้ร้องมื้อนั้นน่ะ ข้อยเงือดมองบัดยางเลย คือเป็นคนที่แพ้วพราวแหม คืออยู่เทิงเวทีเป็นอีกแบบหนึ่ง ย่างเที่ยงทีลีคือผู้ใหญ่นี่เนาะ
เออ
บัดนี้บอกว่าบักหล่าอย่าฟ้าวนำเงินหลายเด้อลูก ร้องเพลงแบบให้คนได้เห็นเฮาคักๆ ก่อน เฮาจั่งไปเอาเป็นช่วง บัดนี้คนก็มาหุมแม่นบ่ คนก็เกี่ยวมา มา มาจั่งซี้ ขยันพอว่านี่ก็สิงตาน้อย เพิ่นก็บ่กล้า บ่กล้าย่างไปเอาเงินนะ แสดงว่าเพิ่นคิดนำคำบอกเฮาอยู่ เฮาบอกหยังคือเพิ่นจำ มีสติอยู่จั่งซี้นะ ก็เหลียวเบิ่งกัน คันพ่อบ่บอกว่าไปเอาโลดนี่ก็บ่ไปเด้ ซุมเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่หั่นล่ะ
ว่าอยู่อย่าบ้าน เก็บเงินไว้นำ ไว้ใส่ละลา สนองเงินอีเสียเด้ ได้เงิน
เขียนให้แม่นมอาเขียนรายละเอียดไป
เลยว่าให้แม่นมอาเก็บให้พะนะว่า พี่น้องมึง ว่าน่ะเนาะ เป็นห่วงน้องกาฟิว ย่านน้องเขาอยู่บ่ได้ เพิ่นเบิ่งน้องนอน
บอกว่าเด็กขาดความอยู่ บอกว่าสาธิตไว้ดีๆ เด้อ